สวัสดีค่ะเด็กๆ คาบเรียนวิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้มาตราตัวสะกดแม่กด ประสมกับสระแอ และสระอค่ะวันนี้ เดี๋ยวเด็กๆมาฝึกอ่านคำที่คุณครูกำหนดมาให้ด้วยมาตราตัวสะกดแม่กด ประสมกับสระแอกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง บอแอดอแปด อ่านว่าแปด ข้อสอง สอแอดอแสด อ่านว่าแสด ข้อที่สาม ฝอแอดอแฝด อ่านว่าแฝด ข้อที่สี่ ดอแอดอแดด อ่านว่าแดด ข้อที่ห้า รอแอดอแรด อ่านว่าแรด ต่อไปเด็กๆอ่านตามคุณครูทีละคำนะคะ แล้วข้างล่างให้เด็กๆมาฝึกเขียนสะกดคำกันค่ะ คำแรก แฝด แฝด แรด แรด แปด แปด แสด แสด แวดล้อม แวดล้อม ลูกแรด ลูกแรด แปดเปื้อน แปดเปื้อน ผึ่งแดด ผึ่งแดด สีแสด สีแสด แดดร้อน แดดร้อน ฝาแฝด ฝาแฝด แสงแดด แสงแดด มาดูส่วนข้างล่างกันค่ะเด็กๆ มาฝึกเขียนสะกดคำแม่กดที่ประสมกับสระแอนะคะ ปอแอดอแปด พยัญชนะต้นคือตัวปอปา ประสมกับสระแอ มีดอเด็กสะกด เขียนคำว่าแปด ปอแอดอแปด อ่านว่าแปด ข้อสองพยัญชนะต้นตัวสอเสือประสมกับสระแอ มีดอเด็กสะกด สอแอดอแสด อ่านว่าแสด ข้อที่สาม ฝอฝาเป็นพยัญชนะต้นประสมกับสระแอ ตามด้วยดอเด็กสะกด ฝอแอดอแฝด อ่านว่าแฝด สระแอเด็กๆเขียนไว้ข้างหน้านะคะ ตัวสะกดจะอยู่ข้างหลังเสมอ ข้อที่สี่พยัญชนะต้นคือตัวดอเด็ก ประสมกับสระแอ มีดอเด็กสะกด ดอแอดอแดด อ่านว่าแดด ข้อที่ห้า พยัญชนะต้นตัวรอเรือ ประสมกับสระแอ มีดอเด็กสะกด รอแอดอแรด อ่านว่าแรด ต่อไปเด็กๆมาฝึกอ่านสะกดคำ แม่กด มาประสมกับสระอค่ะ ข้อที่หนึ่ง ยออดอยอด อ่านว่ายอด ข้อที่สอง กอดอกอด อ่านว่ากอด ข้อที่สาม จออดอจอด อ่านว่าจอด ข้อที่สี่ ปออดอปอด อ่านว่าปอด ข้อที่ห้า ถออดอถอด อ่านว่าถอด ต่อไปเด็กๆอ่านเป็นคำตามคุณครูนะคะ ฝึกอ่านกันเลยค่ะ ยอด ยอด ทอด ทอด กอด กอด จอด จอด ปอด ปอด สอด สอด รอด รอด ลอดถ้ำ ลอดถ้ำ บอด บอด วอด วอด ขอด ขอด ออด ออด ต่อไปเรามาฝึกเขียนสะกดคำกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง พยัญชนะต้นคือตัวยอยักษ์ ประสมกับสระอ และมีดอเด็กสะกด ยออดอยอด อ่านว่ายอด ข้อที่สอง พยัญชนะต้นคือตัวกอไก่ ประสมกับสระอ มีดอเด็กสะกด กออดอกอด อ่านว่ากอด ข้อที่สาม พยัญชนะต้นคือตัวจอจาน ประสมกับสระอ ตามด้วยดอเด็กสะกด จออดอจอด อ่านว่าจอด ข้อที่สี่ พยัญชนะต้นคือตัวปอปา ประสมกับสระอ มีดอเด็กสะกด ปออดอปอด อ่านว่าปอด ข้อที่ห้า พยัญชนะต้นคือตัวถอถุง ประสมกับสระอ มีตัวดอเด็กสะกด ถออดอถอด อ่านว่าถอด แบบฝึกหัดวันนี้เด็กๆไปเขียนสะกดคำมาตราตัวสะกดแม่กดที่เราฝึกอ่านและฝึกเขียนไปเมื่อกี้สิบคำนะคะ แบบฝึกหัดของเราเขียนในสมุดค่ะวิชาภาษาไทย สำหรับคาบนี้หมดเวลาแล้วเด็กๆกลับไปทบทวน ถ้าอ่านไม่ทันย้อนกลับไปอ่านได้หลายๆรอบนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ